ตอนนี้คุณกำลังทานอาหารเที่ยงใช่ไหมตอนนี้คุณกำลังทานอาหารเที่ยงใช่ไหมตาเป็นนี้เนี่ยกำปงยำอาหารงไงตรองเหม็เตะตอนนี้เป็นนี้คุณเนี่ยกำลังทานกำปงยำอาหารเที่ยง អាហាថ្ងៃត្រង់ใช่ไหมមែនទេតនេះគុនកំឡងថានអាហារเที่ยงใช่ไหมតពេលនេះអ្នកកំពុងញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់មែនទេតពេលនេះអ្នកកំពុងញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់មែនទេ Are you eating you now? lunch ใช่ครับเชิญนั่งก่อนใช่ครับเชิญนั่งก่อนปิดเมนให้เชิคุยสั่นใช่ครับปิดเมนให้หรือกับปิดเมนให้บ้านเชิญ anh chênh nâng con ông cúi sân chai grab chờ nâng con bất mến hai anh chênh cúi sân bất bỏ ức đó bất mến hai anh chênh ông cúi sân Yes, I am please sit down. ขอบคุณผมเพิ่งทานอาหารว่างขอบคุณผมเพิ่งทานอาหารว่างออกลขนขยมเติบแต่ยามอาหารสำรอนขอบคุณอ,อกกลผมขยมเพิ่งเติบแต่ ทานยำอาหารว่างอาหาสรสำรนออกนขนยิมติบแตยำอาหาสรสำรน thank you I'm just eating a snack คุณ ได้ทานอาหารเที่ยงมาแล้วหรือคุณได้ได้ทานอาหารเที่ยงมาแล้วหรือเน,นี่ยบารยามาหาทั้งไงตรองมาคายหรือคุณเนี่ยได้ทานบาร์ยามอาหารเที่ยงอาหารทั้งไงตรอง มาแล้วหรือหมอกห้ยหรือคุณได้ทานอาหารเที่ยงมาแล้วหรือตาเนี่ยบานยำาหาถไทยตรองหมอกห้ยหรือตาออกเสียงว่าตาไม่ออกเสียงว่าเตอร์นะครับตาเนี่ยบานยำ อ uh huh. าหาทางไอตรองงมอาหายหรือมอาเฮยไม่ใช่เฮยนะครับภาษาไทยออกเสียงว่าเฮยการบูชาเอาว่าหฮยมอาหายหรือ did you eat lunch before ใช่ผมทานแล้วผมทานอาหารเที่ยงเร็ว ช่ผมทานแล้วผมทานอาหารเที่ยงเร็วบ้านขยิมยำาเอิขยมยำอาหารไงตรองเลื่อนใช่กระถาปิดเมนเฮิหรือเปล่าบ้านผมทานแล้วขยิมยำาเอิรมทานอาหารเที่ยง ខ្ញុំញ៉ាំហើយថ្ងៃត្រង់រ็วលឿនឆាយខ្ញុំทานอาหารខ្ញុំทานแล้วខ្ញុំทานอาหารเที่ยงเร็วបាទខ្ញុំញ៉ាំហើយខ្ញុំញ៉ាំហើយថ្ងៃត្រង់លឿនបាទខ្ញុំញ៉ាំហើយខ្ញុំញ៉ាំอาหารថ្ងៃត្រង់ ทางไงทาไงไตรองเลื่อน Yes I did I ate early ผมทานสายสัปดาห์นี้ผมทานสายสัปดาห์นี้ขยมย่ำยืดสัปดาห์นี้ผมขย,ายามทาน ยำหรือตัวตเตียนสายยืดสัปดานี้สัปดานี้พร้อมทานสายสัปดาห์นี้ยำยำยืดสัปดาหนี้ขยมยำยืดสัปดาห์นี้อามิติ้งเลดิส เชิญเริ่มทานเถอะไม่ต้องรอผมหรอกเชิญเริ่มทานเถอะไม่ต้องรอผมหรอกอัญชลจับปล้ำยามจ๊อมันบ่จำขยําเต้เชิญอัญชลเริ่มจับปล้ำ អានធើញ៉ាំចោលមិនຕ້ອງមិនបាច់រអចាំខ្ញុំរខ្ញុំទេเชิญเริ่มทานเชิญเริ่มทานធើមិនຕ້ອງរខ្ញុំរអញ្ជើញចាប់ដើមញ៉ាំចោលមិនបាច់ចាំខ្ញុំទេអញ chơi chấp phá đàm nhằm cho mình bắt chăm khởi nhóm tê Please begin, don't wait for me Ngắn khó áp hay phóm hiểu mạc Ngắn khó áp hay phóm hiểu mạc Anh chương xong ạ tốt, nhóm hiểu nè งั้นអញ្ចឹងขอអភ័យស้มអ២តោះឬក៏ស้มអូតូผมខ្ញុំហิวมากហើយណាงั้นขอអភ័យผมหิวมากអញ្ចឹងស้มអូតូញ៉ាំហើយណាអញ្ចឹងស้มអូតូ khə nyom heu na ជ Ex ឹងសូមអត់ទោសខ្ញុំ heu na x excuse me i'm very hungry คําសព្ទនៃប្រយោគคําសព្ទនៃប្រយោគពាក្យក្នុងប្រយោគពាក្យក្នុងប្រយោគ Vocabularies in sentences Churnang con Churnang And churn on question And churn on question Please sit down Pung ติบต่้ติบต่้ just เร็วเร็วเรือนเรือน early สายสายยืดยืด late rơm rơm chấp đàm chấp begin ngắn ngắn anh chồng anh chồng so หิวหิวเฮลเคลียนเฮลเคลียน hungry